ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ส้มเช้งสามช่าเปิดความศรัทธาพญานาคขอเงิน 20 ล้านได้สมใจ นักแสดงตลกหญิงชื่อดังส้มเช้งสามช่าที่วันนี้จะมาเปิดความเชื่อความศรัทธาที่มีต่อองค์พญานาค เคยขอเงินสด 20 ล้านบาทได้ตรงตามวันเวลาที่กำหนดเป๊ะๆผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ช่องวัน 31 ที่มีเบนซ์พรชิตาและเป็กกี้ศรีธัญญาเป็นพิธีกรดำเนินรายการ จุดเริ่มต้นของความศรัทธาพญานาคคืออะไร เมื่อก่อนก็เหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไป ใครไหว้อะไรก็ไหว้ด้วย ไม่ได้มูแบบเจาะจงองค์นั้นองค์นี้ จนเริ่มเข้าวงการประมาณเดือนสองเดือน รู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วพอเปลี่ยนแปลงก็รู้สึกว่าเป็นพญานาค ถ้าย้อนไปเข้าวงการได้ไม่ถึง1 ปีคุณป้าเสีย อยากให้ส้มทำบุญสังฆทานให้ท่านหน่อย เราเลยบวชชีพราหมณ์วัดที่เจ้าอาวาสเป็นหลวงนา ท่านก็ปฏิบัติ อยู่มาวันหนึ่งท่านเจอเพชรพญานาค ท่านบอกว่าอธิษฐานจิตขอว่าอยากได้อะไร หลังจากที่หลานขอ เขาจะบรรจุบนยอดเจดีย์ สิ่งที่ขอตอนนั้น ขอหน้าที่การงานขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่รู้จักมีเงินเลี้ยงครอบครัว นอกจากนั้นก็มีครูบาอาจารย์ที่นับถือทัก จริงๆไม่ชอบไปดูหมอดูเลย แต่ว่าทุกครั้งที่ไปด้วยความเต็มใจก็ดี ไม่เต็มใจก็ดีพระหลายๆองค์จะทักว่าเราลูกหลานพญานาค แต่เราก็ยังไม่เชื่อ 100%แล้วจุดไหนที่เข้ามา อยู่เวิร์กพอยต์ประมาณสัก10 ปีแล้ว รู้จักพี่คนหนึ่ง พี่คนนี้เป็นคนที่มาบอกว่าเรามีของดีนะให้บูชาให้ถูกต้อง เดี๋ยวจะพาไปหาพี่สาว เขาจะบอกเลยว่าองค์ไหนอยู่กับเรา แต่ตอนนั้นที่เราคุยกันเราไม่ได้พูดถึงพญานาค เราพูดถึงรอบตัวองค์ไหนที่คุ้มครองเราอยู่ก็ไปเขาให้จุดธูป เสร็จแล้วเราเริ่มบังคับตัวเองไม่ได้ แล้วเหมือนพ่นน้ำคำรามเรารู้ตัวทุกอย่างแต่ว่าเราหยุดร่างกายไม่ได้ แล้วเหตุการณ์นี้ทำให้เราเชื่อเลยว่าองค์พ่อมีจริง เพราะเขาไม่ได้บอกเลยว่ามีองค์ไหน เขาไม่ได้ชี้ ไม่ได้ชักจูงหรือใช้จิตวิทยาเพียงแต่เขาเปิดทาง องค์ไหนที่ดูแลเราอยู่ขอให้ปาฏิหาริย์เกิดหรือรู้ได้ด้วยตัวเรา แต่ว่าที่ชัดเลยสององค์ ตอนแรกเราไม่รู้หรอก ทำไมเรายกมาสองแขนแต่ความรู้สึกว่ามันคนละคน แล้วตอนที่ความรู้สึกรู้เลยว่าเป็นพญานาคไม่ใช่องค์เดียว มีเหตุการณ์หนึ่งที่ยืนยันความรู้สึกเลยว่าเราคือลูกหลานพญานาค ถ้าชัดเลยเจออาจารย์โอเล่ไปสร้างพระด้วยกันโดยเราไม่รู้จักเขาอาจารย์เขานั่งอยู่แล้ว บอกส้มสวัสดีครับเราก็สวัสดีเขาบอกไม่ได้มาคนเดียวนะบริวารมาเต็มเลยเราถามว่าอะไรแกบอกงู เดินมานี่งูเลื้อยตามมาเต็มเลยคุยไปคุยมาอาจารย์บอกว่าพี่ส้มเป็นสีดำก็คาใจแล้ว เพราะเรามั่นใจว่ามีสององค์จนกระทั่งไปเจอผู้รู้อีกคนเขาบอกของพี่ส้มองค์แม่เป็นสีทอง แต่เขาไม่ได้บอกว่าองค์ปู่องค์พ่อเป็นสีอะไร ตัวเองรู้สึกไหมว่าเป็นสีอะไร เริ่มฝันครั้งแรกฝันว่าเห็นพญานาคมาขดอยู่หน้าบ้านเป็นสีเขียวออกดำๆแล้วเราก็มายืนมองแล้วพูดว่าใครมาปั้นพญานาคหน้าบ้านวะพอพูดแบบนี้ท่านขยับองค์เลยเราก็ตกใจตื่น เราเลยโทรหาผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าฝันเห็นพญานาคเขาบอกไม่ต้องทวงเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปให้ เขามากราบพระอาจารย์อยู่ที่อุดรธานีอาจารย์คนนี้นั่งสมาธิแล้วให้ลูกแก้วมา7 เม็ด1 เม็ดเป็นของเราปอแต่อีก6 เม็ดถึงเวลาเดี๋ยวเจ้าของมาทวงเองเขามีโอกาสแจกไปเหลือ2 เม็ดเขาบอก7 เม็ดเป็น7 คนที่สร้างวัดพอเราโทรไปว่าเราฝันเขาบอกไม่ต้องทวงตอนนี้เหลือ2 เม็ด คือสีน้ำเงินออกดำดำ1 เม็ดแล้วอีกเม็ดเป็นสีออกเหลืองเหลืองแต่เขาบอกเรา1 เม็ดเลยเลือกเม็ดสีออกดำดำมาความเชื่อเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแต่ก็มีความบังเอิญที่เริ่มชัดเป๊ะคืออะไร พี่เท่งทำบุญเลี้ยงพระแล้วเรานั่งอยู่ที่โต๊ะพอพระเดินออกปุ๊บหลานพี่เท่งประมาณ 17-18 ปี วิ่งเข้ามาพอเห็นหน้าพี่ปุ๊บร้องกรีดตัวสั่นออกไปข้างนอกเลยเราก็ตกใจถามว่าเป็นอะไร เขาบอกเมื่อกี้เห็นน้าส้มตัวเปียกเป็นตัวสีเขียวเขาบอกเหมือนพญานาคเหมือนท่านมารับ เห็นว่ามีปาฏิหาริย์ที่ทำให้ได้รู้ชื่อของพญานาคที่คุ้มครองอยู่ ไปเจอผู้รู้คนหนึ่งเป็นรุ่นน้องถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่งได้รู้ชื่อองค์ที่ดูแลอยู่จะขออะไรได้เร็วขึ้นมากขึ้น แล้วใครเป็นคนบอกชื่อน้องคนนี้แหละเป็นคนบอกเราใช้เวลาเกือบปีนะ แล้ววันหนึ่งเขาโทรมาถามว่าพี่ส้มอยู่ไหนเขาได้ชื่อได้รูปลักษณ์ท่านแล้วด้วยเคาะประตูบ้าน รูปใส่กรอบมาพอฉีกกรอบรูปปุ๊บเราแบบเฮ้ย คือกรอบเป็นสีทององค์ท่านเป็นสีดำลวดลายเป็นสีทองแล้วพอบอกชื่อมาท่านวิมุตธารานาคราช W เห็นว่าเคยขอจำนวนเงินที่น่าตกใจและได้ด้วย นี่แหละที่บอกว่าถ้าศรัทธาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วปาฏิหาริย์จะเกิด ซึ่งน้องมาบอกว่าทำไมเราไม่ขอละ ลองขอดูเราก็ไม่รู้ว่าขออะไรน้องบอกพี่ขอเงินขอจำนวนเว่อร์เลยระบุวันระบุเดือนระบุจำนวน วันนั้นจุดธูปกลางแจ้ง16ดอกเริ่มด้วยตั้งนะโม3จบสาธุข้าพระเจ้าชื่อส้มเช้งสามช่า ชื่อเดิมชื่อนี้ตอนนี้รู้แล้วว่าท่านชื่อวิมุตธารานาคราช อดีตชาติลูกคงเป็นลูกเป็นหลานท่าน ดีใจที่ชาตินี้ท่านได้มาดูแลท่านเป็นพ่อเป็นแม่ เราทรัพย์สมบัติที่พึงจะได้ของข้าพระเจ้า อดีตชาติที่เคยฝากไว้ข้าพระเจ้าขอเงินสด 20 ล้าน ให้ได้ภายในวันที่ 31 ธันวาคม 2565 ขอให้ได้พูด3รอบแล้วนั่งอธิษฐานจิต เรามีความรู้สึกเหมือนจะร้องไห้ ปิติพูดไม่ถูกตัวสั่นรู้เลยว่าถึงท่าน แล้วได้ 20 ล้านตามที่ขอไหม เราเริ่มได้เงินวันที่ 28 ถึง 29 เริ่มเข้ามาในรูปแบบงาน ทุกอย่างเหมือนไหลเลย พอเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาคมเป็นต้นไปเงินไหลเข้า 20 ล้านภายในธันวาคม 65 จริงๆเราได้เงินสดเกือบ 30 ล้าน แล้วทางที่เดียวจุดเริ่มต้นในการนับถือพญานาคมายังไง ความที่เป็นลูกหลานแถวนี้เรื่องพญานาคเป็นเรื่องในวิถีอยู่แล้ว แต่เราไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราเชื่อ เราก็ยังมีความเป็นวิทยาศาสตร์ จนเราก็จะเริ่มหาเหตุและผลว่าเราเชื่อเพราะอะไร จุดเริ่มต้นคือมีคนมาทักว่าที่ดินที่เราซื้อมีพญานาคนะ คือแถวนี้เป็นที่ริมแม่น้ำโขง นครพนม แถวนี้คงเป็นลูกหลานพญานาค แต่เขาบอกว่าผมต้องสร้างพญานาค เขาบอกว่าสร้างหรือซ่อมก็ได้แล้วมีช่วงหนึ่งได้กลับมา ตอนนั้นถ้ำนาคาเริ่มบูมมากก็มาเจอพระอาจารย์ พี่สาวเลยเปรยกับพระอาจารย์ว่าน้องชายอยากสร้างพระยานาค ขอมาสร้างที่นี่ได้ไหม พระอาจารย์บอกถ้าอยากสร้างก็ตรงโน้น เป็นที่ถมใหม่ๆท่านก็อนุญาต จากที่บอกว่าตอนแรกเราก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่สุดท้ายคนมาทักว่าจะได้สร้างพญานาคองค์ข้างหลัง เป็นจุดเริ่มต้นมากกว่าแล้วได้บอกกับเพื่อนฝูงของเราว่าเรามีความศรัทธาอยากจะสร้างจุดที่บำรุงพระพอ พุทธศาสนาจุดนี้เป็นจุดเชื่อมโยงที่ทำให้คนมากราบ มาบูชาและปฏิบัติ จุดประสงค์ในการทอดผ้าป่าสามัคคี ตรงจุดเดิมที่เราจะสร้างพญานาค พระอาจารย์จะสร้างเป็นที่พักของผู้มาปฏิบัติธรรม เรียกว่าเป็นจุดที่ดีที่เราได้เชิญชวนทุกๆท่านมาร่วมบุญกัน ผมว่าการที่เรามาปฏิบัติแล้วสิ่งหนึ่งที่เราได้ถวายให้กับพุทธศาสนา ถ้าใครอยากร่วมบุญโอนมาได้เลยถึงวันที่ 2 มิถุนายนถึงแค่เที่ยง ติดตามชมรายการคุยแซบโชว์ทุกวันจันทร์วันศุกร์เวลา 13.15 ถึง 14.15 น.ทางช่องวัน 31